สัตว์เลี้ยงนำโชคได้ไหม วันนี้พี่พิมพ์จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์ Pim and Paws นะคะ วันนี้พี่พิมพ์จะมาคุยในหัวข้อสัตว์เลี้ยงช่วยนำโชคได้ไหม พี่พิมพ์เองเนี่ยเป็นสายมูนิดๆนะคะ แล้วก็เชื่อในเรื่องโชคแล้วก็พลังงานนะ ก็คืออะไรทำแล้วดีก็ทำตามอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบมากมายขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งไหนทำแล้วรู้สึกสบายใจก็จะทำนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยในเรื่องของพลังงานของสัตว์เลี้ยงนะคะ ว่าเขาเนี่ยช่วยนำโชคให้กับเจ้าของได้ยังไงบ้างค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าการที่เราอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนี่ย นอกจากเขาจะน่ารักแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเนี่ย พลังงานจากเขาอ่ะอาจจะช่วยส่งเสริมเราให้เราโชคดีในหลายๆด้านด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีประสบการณ์ของสัตว์เลี้ยงที่ช่วยเลือกเบอร์หวยนะคะ แบบเลขเด็ดๆให้ถูกหวยนะคะ หรือน้องอาจจะช่วยเสริมโชคลาภในเรื่องอื่นๆนะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆคน ในส่วนตัวพี่พิมพ์เองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องหวยเรื่องการถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าจะรู้สึกว่าการอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาสามารถที่จะส่งเสริมพลังงานดีๆให้เรารู้สึกดีได้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะส่งเสริมพลังงานด้านดีๆให้กับเราได้ยังไงบ้าง สัตว์เลี้ยงที่จะพูดถึงอันดับแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้องหมานะคะ น้องหมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงยอดฮิตนะคะ ที่ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกๆของพวกเราหลายๆคนเลยนะคะ พี่พิมพ์เองเนี่ยก็เลี้ยงน้องหมานะคะ มาก่อนเป็นแบบสปีชีส์แรกเลยที่พี่พิมพ์ได้เลี้ยงนะคะน้องหมาถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์นะคะ ก็มีความเชื่อจากหลายๆประเทศนะคะ เช่นในจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ มีความเชื่อว่าน้องหมาเนี่ยนอกจากจะคอยปกป้องคุ้มครองบ้านแล้วเนี่ย ยังจะปกป้องทรัพย์ให้เราด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนำโชคเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือน้องแมวนะคะ โอ้โห น้องแมวเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมในช่วงหลังๆนะคะ มีคนเลี้ยงแมว มีทาสแมวเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะน้องแมวเนี่ยเราได้ยินกันมานานแล้วนะคะ ว่าแมวกวักเนี่ยจะช่วยเรียกทรัพย์ได้นะคะ ซึ่งก็มีความเชื่อนะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ว่าน้องแมวเนี่ยจะช่วยเรียกทรัพย์นำทรัพย์ให้กับพวกเราได้นะคะ แล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับสีของน้องแมวด้วยนะคะ ว่าน้องแมวสีทอง สีส้ม แล้วก็สามสีเนี่ยจะช่วยเรียกโชคเรียกเงิน หรือแม้แต่น้องแมวสีดำนะคะ ในบางสายมูนะคะ ที่สมัยก่อนเขาจะแบบแมวดำดูน่ากลัวนะคะ แต่มีความเชื่อจากหลายๆประเทศนะคะ ว่าน้องแมวสีดำเนี่ยนำโชคนะคะ ช่วยปัดเป่าพลังงานลบๆได้ค่ะ สัตว์เลี้ยงชนิดที่สามก็คือนกค่ะ นกเนี่ยจะส่งเสริมพลังงานในเรื่องของเสรีภาพนะคะ แล้วก็การส่งข่าวดีๆนะคะ ดังนั้นก็จะเหมาะกับการเสริมพลังงานในเรื่องของการเจรจาต่างๆนะคะ และใครเลี้ยงกระต่ายบ้างคะ น้องกระต่ายเนี่ยจะช่วยส่งเสริมพลังงานในเรื่องของความรักแล้วก็ความสงบค่ะ ในจีนจะเชื่อว่ากระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์แห่งดวงจันทร์ค่ะ ดังนั้นเขาจะส่งเสริมพลังงานในเรื่องของความนุ่มนวล ความโรแมนติกนะคะ ดังนั้นบ้านไหนที่มีน้องกระต่ายอยู่ในบ้านเนี่ย ก็จะมีความอบอุ่นอ่อนโยนน่ารักโรแมนติกค่ะ ต่อมานะคะก็คือน้องเต่านะคะ อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอายุ ยืนยาวนะคะ ดังนั้นการที่มีน้องเต่าอยู่ในบ้านหรือว่าเลี้ยงน้องเต่าเนี่ยก็จะส่งเสริมพลังงานในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็อายุยืนค่ะ และเต่าเนี่ยเป็นสัตว์มงคลในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลยค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้เลี้ยงเต่าแต่ว่ามีรูปปั้นเต่าที่บ้านเนี่ยก็จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยที่ดีค่ะ และนี่คือเรื่องเล่าของสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมพลังงานให้กับเจ้าของนะคะ บ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงชนิดไหนบ้าง ส่งเสริมพลังงานตามที่พี่พิมพ์เล่ามาหรือเปล่า มาแชร์กันได้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวพี่พิมพ์มีเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมาเล่าให้ฟังอีก แล้วพบกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ